สนับสนุนโดยเนสกาแฟดอเช่กุสโต ยกร้านกาแฟสำหรับมืออาชีพมาไว้ที่บ้านคุณ
The cooking คนในครัว
ทะแนน
เป็นไงบอกแล้วหน้าตาน่ากินไหม
น่าทานมากเลยค่ะ งั้นลองเลยนะคะ
โอเค
เดี๋ยวขอชิมปลาสลิดฝั่งนี้ก็แกะเองกับมือ
ปลาสลิดก่อน โอ้โหยังจะเคลมอีก
<laughs>
<laughs> ทอดเองกับมือ
อือหือไม่ยอมกันเลย
อืมยังกรอบอยู่นะ
อืม ยังกรอบอยู่ค่ะ เนื้อก็ กำลังดีเลย
อืม
มันจะมีความเค็มนิดๆในเนื้อนะคะ
อืม
ไม่เค็มมากค่ะกำลังดี พี่อิ๊ก
หืม
พี่อิ๊กทราบไหมคะว่าแบบว่าเวลาแบบ ส่วนใหญ่เวลาคนเขาพูดถึงปลาสลิดเนี่ยเขาจะนึกถึงคำว่าปลาสลิดบางบ่อ
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหม
จะโยนให้พี่อีกแล้วใช่ไหม
ฮะ
จะโยนให้พี่อีกแล้วใช่ไหมพี่ไม่รู้นะอัน่นี้
ไม่ใช ไม่โยนอันนี้จะบอกให้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาทิมรู้เพราะว่าประสบการณ์ตัวเองเจอบ่อยผ่านบ่อยแถวบางบ่อเนี่ยค่ะ
โหไม่น่าเห็นจบปลาสลิดเก่งมากเลยคุ้นเคย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าจริงๆเท่าที่มหาลัยอยู่แถวนั้นไงคะมหาวิทยาลัยก็
ไม่เกี่ยวเหรอ อืม
ผ่านทุกวันเวลาไปเรียนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านแบบบ่อปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทราบมาว่าที่ตำบลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
อืม
ชาวบ้านที่นั่นเขาจะมีอาชีพทำปลาสลิดตากแห้งขายถ้าไปแถวนั้นนะ
อืม
หน้าบ้านทุกบ้านนะคะแทบทุกบ้านอะเขาจะมีแบบที่ตากปลาสลิด
โอ้โห
เป็นแถบเลยเป็นตับเลยค่ะเรียงกันก็แบบเป็นอาชีพหลักของเขาแล้วก็จะมีคนที่หาปลาหรือไม่ก็ทำไร่ทำนาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ตรงส่วนนั้นเนี่ยบางบ่อเขาจะเป็นน้ำของเขาอาจจะเป็นลักษณะน้ำกร่อยก็คือน้ำเค็มผสมกับน้ำจืดเลยทำให้มีไรแดงเยอะค่ะพอมีไรแดงเยอะใช่ไหมคะไรแดงเนี่ยแหละเป็นอาหารของปลาสลิด
อืม กำลังจะถามอยู่
อุดมสมบูรณ์ไงปลาสลิดก็เลยมีที่อาหารกินก็เลยเนื้อออกมาแน่นอร่อยแบบนี้แหละค่ะขึ้นชื่อมากปลาสลิดบางบ่อ
อ๋อ ใช่
ชิมเส้นก่อนยังไม่ได้ชิมเลยลืม
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้มัวแต่ชิมปลาสลิดเพลิน
ชิมเลยครับเส้น
ค่ะ
พี่ถนัดบอกแล้ว
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเส้นมันต้องกรุบพอดีพอดีนะฮะ เอาเข้าไป
มีแบบ เบรกแบบคาปากเลยอ่ะ
จะเบรกตั้งนานแล้วแต่ขอให้เข้าปากก่อนแล้วค่อยเบรกได้ดูมุมมาม
งั้นงานรู้จังหวะด้วย
<laughs> เป็นไงเส้น
อืม โอเคค่ะเส้นกำลังแบบหนึบหนึบพอดีเลยแล้วก็
อืม
นุ่ม
อืม
นุ่มหนึบ
นี่มาดูถูกเรา
อร่อยค่ะ
เราบอกแล้วว่าเราทำพวกเส้นนี่เก่ง นะครับ
ก็ปกติแล้วอะพี่อิกขี้โม้จริงๆเนี่ยคะแต่พอที่มาชิมอันนี้เนี่ยนะคะรู้เลยว่าเรื่องเส้นเนี่ยพี่อิกไม่ได้โม้
เห็นเหมือนรู้สึกถูกแบบตบหัวแล้วก็ลูบหลังยังไงก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม
โอ้ยล้อเล่นค่ะพี่อีกพูดเล่นหน่อยเดียวเองนะนี่แต่
อืม
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะที่แฟนๆรายการของเราแนะนำเมนูเข้ามานะคะหรือไม่ก็แนะนำพวก เคล็ดลับสูตรเด็ดอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสาระกัน
แชร์นะแชร์กันผมว่าดีมากๆครับก็อยากให้ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอยากให้เราทำสูตรอะไร
แชร์ ค่ะ
request นั่นเองหรืออย่างที่น้องทับทิมบอกนะครับเทคนิคอะไรต่างๆนามาแชร์กันหรือว่าขอเทคนิคก็ได้นะครับ
ค่ะ ได้เลย
ก็ส่งเข้ามาในแฟนเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ
เป็นไง
โอเคพี่อิ๊กเขาทิมว่า เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราทานต่อ
สักต่อนะจะใช้มือเราใช่ไหมจะใช้มือจกเราใช่ไหม
บ้าเหรอไม่ได้ใช้มือจกแต่ว่าวันนี้ของโปรดไงคะไม่ค่อยได้ทานด้วยเฟตตูชินี่
ได้แล้วมา
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับทีมและพี่อีกได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะในรายการ
ลากันครับ
The Cooking คนในครัว Weekend ทางช่อง Media Channel ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา
โหความรู้นี่
ลุยต่อ
ค่อนข้างเยอะ
แน่น
อ่ะแล้วรู้ป่ะทับทิม
คะ
ปลาทูอ่ะทำไมต้องเป็นแม่กลอง
อุ้ย ถามอย่างนี้ก็ตายสิคะพี่วันนี้ถ่ายเรื่องปลาสลิดอะ <laughs> หามาเรื่องเดียวเดี๋ยวคราวหน้าทิมไปหามาให้ใหม่นะคะปลาทูแม่กอง
<laughs> ได้เลยจ้า
เดี๋ยวจะไปหามาด้วยว่าทำไมคอมันต้องหัก โอเคปะ
เออทำไมโอเค
มันดีนะคะ
แจ๋วจริง ตอนก่อนมีเพื่อนถามว่าเฮ้ยอิ๊กรู้เปล่า
ว่า
ไม่เห็นลงศพอะแล้วว่าอะไร
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเหรอ
แล้วต่อด้วยอะไรเปล่าไม่เห็นลงศพไปปิดศาลา
อะไร นั่นไง ได้อีกมุกหนึ่ง
นี่เวลาหั่นพริกเราหั่นกับ
ต้องเฉียงเฉียงอะคะยังไงอะอ๋อโอเค
อย่างนี้ จะง่ายกว่า
จะไม่ลื่นเหรอคะใช่ไหม
ได้จะไม่ลื่น
The cooking คนในครัว